ราคา แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทได้จาก หนึ่งพัน กว่าบาท ลดราคามาเยอะมากเลยนะตัวนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เรามาเจอกับกล้องวงจรปิดเสี่ยวมี่คมชัด หนึ่งพันแปดสิบ พี หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วมันแตกต่างจากตัวอื่นๆยังไงก็รุ่นนี้ถูกที่สุดเลยนะสำหรับตัวที่หมุนได้อะก็จะมีตัวนี้หมุนไม่ได้แต่ว่าถูกกว่าหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ก็แนะนำให้เพิ่มเงินมานิดนึงแล้วก็จัดตัวนี้ดีกว่านะครับก็มองเห็นได้รอบทิศทางเลยนะแบบหมุนไปสุดอะนอกจากจะหมุนซ้ายขวาแล้วมันก็ยังหมุนขึ้นหมุนลงได้ด้วยเนาะโอเคมาดูฟีเจอร์ที่เขาไฮไลท์ข้างกล่องกันหน่อยดีกว่าครับผมไป Two way intercom ก็สามารถพูดคุยผ่านตัวมือถือแล้วก็ตัวกล้องได้นะ เอช สองหกห้า ก็จะเป็นรูปแบบ encoding ของตัววิดีโอ multiple playback สิบหก time ก็คือสามารถกรอให้มันดูแบบรวดเร็วได้ แล้วก็ upside down นี่ห้อยหัวติดแบบนี้ก็ได้นะ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ไฮไลท์มาก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี High Definition Infrared Night Vision แล้วก็ เอ ไอ Human Detection สามารถดูตอนกลางคืนได้ก็จะมี Infrared แล้วก็เปิดปิดให้อัตโนมัติเลย แต่ว่าเอาออกไปติด outdoor หรือว่าตากฝนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกล้องใช้ภายในตัวเรือนหรือว่าภายในบ้านนั่นเอง อุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวกล้องคู่มือ manual แล้วก็จะเป็นใบ warranty กับตัวฐานนั่นเองนะครับนี่มีฟุกกับสกรูแถมมาให้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเจาะติดกับผนังนั่นเองนะ ตัวนี้จะไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะ จะมีแค่สายแบบนี้ก็คือสาย micro ยู เอส บี to ยู เอส บี นั่นเอง ส่วนอย่างสุดท้ายที่จะต้องเตรียมก็คือตัว Memory Card นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้หาซื้อเป็นแบบ Official นะ Official Store หรือว่าร้านมอ หรือว่าร้าน Last Mall อะไรอย่างนี้นะ เพราะเราก็แบบหาซื้อราคาถูกที่สุดมาบ้าง หรือว่าหาซื้อแบบที่มันไม่ใช่ร้านเป็นทางการนะคือมันก็ใช้ไม่ได้แล้วมันก็เปิดดูไม่ได้แบบมีปัญหาเยอะมาก แล้วก็ตัว Memory เนี่ยให้เราดันหัวกล้องขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะ ก็จะเจอที่ใส่แล้ว แล้วก็ข้างล่างจะเป็นปุ่ม reset นะ ไม่ใช่รูไมโครโฟนนะ อย่าไปจิ้มรูไมโครโฟน รูไมโครโฟนจะอยู่ตรงนี้ข้างใต้กล้อง อ่า เอาไว้รับเสียงจากตัวกล้อง แล้วก็ไปส่งที่มือถือนั่นเอง ตรงนี้ที่เราใส่ไปเนี่ยจะเป็น สามสิบสอง กิกนะเขาสามารถจุได้ถึง หกสิบสี่ กิกเลย แต่ที่จริงเนี่ยเราใส่ สามสิบสอง สิบหก ถ้าเกิดว่ามันเต็มเนี่ยเขาก็จะแฟลชหรือว่ารีให้อัตโนมัติ แต่ข้อเสียก็คือเราอาจจะดูย้อนหลังได้ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ มันสามารถเลือกได้นะว่าจะให้มันบันทึกเฉพาะตอนที่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าจับ motion ได้หรือว่าจะบันทึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็รีเอาถ้าเกิดมันเต็มอันนี้สามารถตั้งค่าในแอปได้เลยนะ มาเริ่มใช้งานเราก็ติดตั้งกันหน่อยดีกว่านะครับผม แอปที่ใช้ก็ Mi Home แอปนี้เลยนะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะมีให้เลือกระหว่าง China Version กับ Global Version ก็แนะนำให้ใช้เป็น global นะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ไทยเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ค่อนข้างลื่นไหลกว่า นี่ไงมี สามร้อยหกสิบ Camera ปะเอ้ย ดูดิ คมชัดเลยนะ และนี่ก็จะเป็นภาพที่ได้เนี่ย พร้อมกันกับที่เราอัดอยู่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา double click ก็จะเป็นการซูมเข้านะ แล้วก็ double click ซูมออก สามารถ roll หรือว่าซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยก็กดปุ่มตรงวิวได้เลยนะ ตรงล้อเขา แต่เดี๋ยวมาติดตั้งแล้วก็ใช้งานไปพร้อมกันเลยดีกว่า กดค้างนะครับผมเพื่อทำการ delete แล้วก็ delete อุปกรณ์ปุ๊บโอเค เสร็จเรียบร้อย มันก็จะมีไฟสีส้มๆ ถ้าเกิดว่าใครได้มาครั้งแรกเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็รอมันทำการเชื่อมต่อผ่านเจ้าตัวมือถืออีกรอบนึงนะ เขาบอกให้ใช้ตัวมือถือเนี่ยในการสแกน คิว อาร์ code ข้างใต้เครื่องนะ อย่างแรกเลยก็ไปด้านขวาบวกนะครับผมเพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้ แล้ว ก็ add device นี่
Waiting for connection.
waiting for connection แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่โชว์หรือว่ามันไม่เจอมาหน้าแรกเนี่ย ปกติแล้วมันจะโชว์มาอัตโนมัติ ถ้าเกิดไม่โชว์อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะ เราก็มาที่video camera อันนี้เลยนะครับผม แล้วก็ปุ๊บ มาสแกน คิว อาร์ code ด้านใต้เครื่องแบบนี้ เรียบร้อย แล้วก็กด confirm ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้กระพริบสีส้ม หรือว่ายังไม่ได้พูดว่า waiting for connection เนี่ย
Waiting for connection.
ก็ให้ทำการ reset ก่อนนะ นี่เรากด next เลย แล้วก็ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยเขาไม่ได้รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะ แล้วก็ทำการ connect แค่นี้เองง่ายมาก ๆ เลย waiting for connection เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอ device อ่า
Pairing to account completed.
เสร็จ
Device online.
แล้วก็เอาไว้ที่ bedroom แค่นี้เองนะครับผม เราก็สามารถมาใช้งานเจ้าตัวกล้องตัวนี้ได้แล้ว รวดเร็วนะ ง่ายด้วย หรือใครจะแชร์กับคนอื่นเนี่ย นี่ Your Mi Home สามร้อยหกสิบ ก็ pop up ใน Alexa ด้วย ก็สามารถใช้คำสั่งเสียงเนี่ย เพื่อเปิดดูจากทีวีหรือจากสมาร์ททีวีอะไรอย่างเงี้ย ได้ทั้ง Google Assistant แล้วก็ Alexa เลยนะ ก็มันเป็นตัว global ก็สามารถทำได้นะ สมมุติว่าเราอยู่กับพ่อแม่เนี่ย ก็สามารถให้เขาเปิดดูได้เหมือนกันนะ Let's get start accept set ตอนแรกนี่อาจจะต้องมากดตรงนี้ แล้วก็กด หนึ่งพันแปดสิบ พี จะได้ชัดๆ นี่เป็นไง โอ้โห ชัดเรียบร้อย ดู คมนะตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยในราคา แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็การควบคุมก็ด้านขวามือตรงนี้ อ่า ก็สามารถหมุนตัวล้อวิวตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็น two way communication นะ Hello test หนึ่ง สอง สาม สี่ เปิดเสียง อ่า เรียบร้อย เสียงค่อนข้างดังเลยใช่ไหม แล้วก็ถัดมาจะเป็นการ snap หรือว่าถ่ายเป็น screenshot แล้วก็บันทึกวิดีโอ อันนี้ก็บันทึกแยกออกมานะจาก footage แล้วก็ตรงนี้สามารถฟังอย่างเดียวก็ได้ถ้าเกิดไม่อยากจะพูดคุยอ่ะ
นี้สามารถฟังอย่างเดียวก็ได้ถ้าเกิดไม่อยากจะพูดคุยอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่
อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่
ได้ยินจากกล้องนะ
ได้ยินจากกล้อง
อาจจะกล้องนิดนึงนะครับผมมันอยู่กันแค่นี้ ด้านล่าง สอง อันใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็น surveillance กับ playback ใช่ไหมเราสามารถเปิดให้มันเนี่ยทำการแจ้งเตือนมาได้นะ ถ้าเกิดว่ามันจับการเคลื่อนไหวได้ กดด้านขวาบนตรงนี้นะครับผมฟันเฟือง แล้วก็ Home Surveillance Assistant นี่กดเปิดเข้าไปเลย Home Surveillance ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลย หรือจะเอาแค่ช่วง day ช่วง night หรือว่าจะ custom ช่วงเวลาก็ได้ ถัดมาก็จะเป็นตรง setting สามารถเลือกได้นะว่าจะให้ high หรือ low ก็แบบขยับเคลื่อนไหวนิดนึงก็แจ้งเตือนมา หรือว่าจะต้องมีการขยับเยอะแยะอะไรอย่างงี้ถึงจะแจ้งเตือนมานะ Alarm Interval ทุกๆ ห้า นาที ทุกๆ สาม นาทีไปเลย แล้วก็ push notification นี่ แล้วก็ event notification ก็จับได้ทั้งเป็นคนแล้วก็จับการเคลื่อนไหว เดี๋ยวลองมาดูกันหน่อยดีกว่า มันจะแจ้งเตือนกันมาหรือเปล่า เรียบร้อยก็มาแล้วนะครับห้าโมงสี่สิบสาม ถ้าเกิดว่าจะต้องรออีกใกล้ สาม นาทีใช่ไหมปุ๊บกดเข้ามาดูก็จะเจอนี่ไง person detect กดเข้าไปนะ เออมาเป็นคลิปเลยนะครับผม เปิดฟังได้
จะแจ้งเตือนกันมาหรือเปล่า อ่า นี่ไป
เป็นไง
Setting เข้าขึ้นมานะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรใช่ไหมเพราะเราเพิ่ง install ไป
อันนี้คือ footage ย้อนหลังนะ ก็จะเป็นตัว Home Surveillance นั่นเองนะ ที่เขาเนี่ยจะถ่ายหรือว่าเจอ motion เจอการ detect เนี่ย ก็จะแยกออกมาจากไทม์ไลน์เลยค่อนข้างดี หรือว่าจะดูตรงไทม์ไลน์ก็ได้นะ ก็จะเป็น playback ข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถมาเลือกได้ มาดูฟังก์ชันเจ้าตัวนี้กันหน่อยดีกว่า ก็ปุ่ม สาม ปุ่มนะ ด้านขวาบนตรงนี้กดไปเลย แล้วก็ Camera Setting สามารถเปิดปิดตัว Blue Light ตรงนี้ได้กดปิดไปได้ปุ๊บ มันก็จะไฟแสงสีฟ้าน้ำเงินเนี่ยออกไปแล้ว ก็หลักๆเลยนะครับผมจะมี Image Setting ตรงนี้สามารถมาเปิดปิด Wide Dynamic Range ได้ ถ้าเกิดว่าแสงเนี่ยมันเยอะเกินไปหรือว่ามันมืดเกินไปเนี่ยเขาก็จะทำการเกลี่ยให้นะ แล้วก็เปิดเอาไว้ แล้วก็ตรงนี้ Rotation Image เฮ้ยกับหัวอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาเลือกได้ ใครที่มันติดห้อยเอาไว้กับเพดานอย่างนี้ใช่ไหม Sleep Setting สามารถมาปิดได้นะ หรือว่าตั้งเวลาก็ได้ให้มันปิด ก็คือเราปิดเนี่ยไม่ให้กล้องมันถ่ายตัวนี้มันเป็นกล้องภายในบ้านใช่ไหมถ้าเกิดไม่อยากจะให้มันถ่ายตอนเราอยู่บ้านเนี่ย ก็สามารถให้มันปิดตัวลงได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม Night Vision Setting ตรงนี้มันจะ auto on off ให้อัตโนมัติเลยนะครับผม ตัวนี้เขาก็จะมีอินฟราเรดสามารถดูตอนกลางคืนได้นะ นี่ footage ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนได้ยินเสียงคือกักคือมาจากตัวนี้นะ มันสวิตช์ automatic เราสามารถมาเลือกให้มัน off หรือ on ได้ ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะได้ยินเสียงมันจะเป็นแบบนี้ชึบ นี่ อันนี้คือเสียงมันเปิดปิดตัวอินฟราเรดนะ on ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ อ่ากดย้อนกลับมา
และนี่ก็จะเป็นเสียงแล้วก็ footage ตอนมืดนะ ว่าเวลาเปิด ไอ อาร์ แล้วเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้ก็สี่ทุ่มสี่สิบสี่นาทีนะผมตัวเลขสวยเลย
โอเค setting หลักๆ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ Home Surveillance Setting อันนี้ที่เราเซตไปตอนแรกนะ ก็ Manage Storage ตัวนี้ก็สามารถดู status ตัว เอส ดี card ได้นะ ที่เราเพิ่งใส่ไป แล้วก็มา format หรือว่ามาเปิดปิดการใช้งานเขาได้ของเราเนี่ย normal ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนฟังก์ชันที่โดดเด่นของเจ้าตัวกล้องเสี่ยวมี่เลยก็คือ automation นั่นเอง เสี่ยวมี่เนี่ยเขามี ecosystem ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น smart plug มีไฟต่างๆ หรือว่ามีแอร์พัดลมอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันก็สามารถเอามาลิงก์กันได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองสร้างให้ดูง่ายๆ Automation กดเข้ามา แล้วก็กดบวก แล้วก็อันแรกนะครับผม if ถ้าเกิดว่าเราก็กด add ขึ้นไปเลย ตัวนี้นะ กล้องนี่มี สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไป กดเข้าไป motion detect เนี่ยมันจับการเคลื่อนไหวได้จะให้มันทำอะไรก็ด้านล่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดไฟต่างๆ เปิดพัดลมปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยนะ อ่ะผมลองให้แบบเห็นภาพข้างๆนี้นะ เรามีตรงนี้ไฟเส้นอยู่รอบๆ ก็กดเข้ามา แล้วก็กดปิดไฟเส้น ถ้าเกิดว่ามันจับการเคลื่อนไหวได้ ให้มันปิดไฟเส้น save แค่นี้เอง ง่ายๆเลย ตัว automation ที่เราตั้งเอาไว้ตะกี้ ก็จะอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะปุ๊บกดเข้ามาก็จะมาเจอกับอันล่างนะ bedroom ตัว motion detect เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาจับการเคลื่อนไหวได้ อันนี้ตัวไฟเส้นข้างๆ นี่มันก็อ่าเป็นไงปิดตัวลงเรียบร้อยนะครับ ก็จะอัตโนมัติแบบนี้เลย เดี๋ยวขอมาเปิดก่อนปุ๊บ นี่เรียบร้อย ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อดีของกล้องเสี่ยวหมี่นั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นกล้องวงจรปิด Xiaomi Security Camera สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะ ค่อนข้างแข็งแรงไม่กองแก๊งเลยนะ นี่หมุนด้วยมือ <laughs> นี่เราเคยแกะมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะภายในกล้องของเขา ส่วนใครที่จะดูผ่าน Smart ที วี แต่ไม่รู้ว่าทำไงก็สามารถดูผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ YouTube เนี่ยไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะ แล้วก็ลิงก์สินค้าของเจ้าตัวนี้ด้วยนะ แล้วมันแตกต่างจากเจ้าตัวอื่นยังไงที่จริงอ่ะฟังก์ชันมันก็ค่อนข้างจะเหมือนกันเลยนะ มันจะต่างก็ตรงรูปทรงซะมากกว่า นี่มันก็จะเป็นฐานกลมๆอย่างนี้นะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นฐานแบนลงมาใช่ไหมข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามตรงไหนเนี่ยก็พิมพ์มาตรงคอมเมนต์นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย